สูตรใส่หัวเชื้อสีเขียว ก็สามารถแดงได้ สวัสดีครับ ช่องภูผาเมยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับ ถามมานะครับ อยากให้ทำสูตรนะครับ สูตรสีแดงแต่ใส่หัวเชื้อสีเขียวนะครับ เขาจะแดงหรือเปล่านะครับ สูตรของเราก็สูตรพื้นฐานธรรมดานะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ไข่1ฟองนะครับ ปลาร้า1ช้อนโต๊ะ ผงชูรส1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะครับ และเปลือกไข่นะครับ น้ำ 1.5 ลิตร แล้วก็อาหาร 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตีเข้ากันแล้วนะครับ สูตรนี้นะครับ ไม่ได้ทำให้ดูแต่มาพิสูจน์ดูนะครับ หัวเชื้อสีเขียวมรกตนะครับ ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะนะครับ เรามาเทใส่เลยนะครับ เราเทใส่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับ ผ่านไปนะครับ 4 วันนะครับ เขาจะออกสีเขียวนะครับ สีเขียวอ่อนๆนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะเราทำเป็นสูตรแดงนะครับท่านผู้ชมครับ แต่เขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงหรือเปล่า เพราะเราใช้หัวเชื้อสีเขียวนะครับ ผ่านไป 4-5 วันแล้วนะครับ ต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ เขาจะกลายเป็นสีแดงหรือเปล่า ผ่านไปกี่วันครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรแดงนะครับ เขากลับกลายเป็นแดงจริงๆนะครับ เพราะว่าหัวเชื้อนะครับเป็นสีเขียว เขาก็เขียวก่อนนะครับ เขาตกตะกอนนะครับเป็นสีเขียวนะครับ แต่ข้างบนเป็นสีแดงครับ ต่อไปเขาก็จะกลายเป็นสีแดงเข้มหรือเปล่านะครับ นี่ 15 วันแล้วนะครับ 15-16 แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ผ่านไปนะครับ 1 เดือนนะครับ ผ่านไป 1 เดือน เขาก็สีแดงมากแล้วนะครับ ธรรมดาสีเขียวก็กลายเป็นสีแดงได้นะครับ แต่สูตรนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำดื่มนะครับ ลืมนะครับ ลืมบอกท่านผู้ชมไปเป็นน้ำดื่ม น้ำดื่มเปิดเลยนะครับ เปิดฝานะครับ เปิดฝาใหม่ๆเลยนะครับ เอาตากแดดไปก่อนก็ได้ไม่ตากก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ลองดูประมาณ 45 วันนะครับ ได้ 45 วันแล้วนะครับ แดงเข้มมากนะครับท่านผู้ชมครับ สูตรนี้นะครับ สูตรใส่หัวเชื้อสีเขียวนะครับ แต่เขาจะแดงหรือเปล่าถ้าใส่อาหารของจุลินทรีย์สีแดงนะครับ ก็พิสูจน์ได้แล้วนะครับ ตอนแรกก็เขียวนะครับ ต่อไปก็แดงนะครับ ธรรมดาเขาก็กลายเป็นสีแดงได้นะครับ พิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ อยากให้กำลังใจก็ช่วยติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ